เรื่องย่อละครเรื่องนับ8 EP ที่ 4 ออกอากาศวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 เพจของยาหยีที่รับบทโดยเอนจอย ธิดารัตน์ ตามสัมภาษณ์ธัญ ซึ่งรับบทโดยพลณวัฒน์ ตามที่ธิดา รับบทโดยเอมมี่ อุทานพรชี้เป้าไว้ ผลการคัดเลือกตัวแทน ธัญแพ้เตเต้ที่รับบทโดยเป็นไต๋ ณัฐนิช เพราะโดนวางยา ยามเย็นรับบทโดยโบ๊ท ธารา เดินทางมาเยี่ยมเพื่อนพอดี จึงได้พูดเตือนสติเตเต้เรื่องการล้มมวย หลินรับบทโดยน้ำตาล พิจักขณา ยอมรับกับธัญว่าเดิมพันกับเฮียหวังที่รับบทโดยเอ็ม อภินันท์ไว้ เพราะไม่อยากจะแต่งงานกับฟ้าโปรดที่รับบทโดยอ๋อง สิทธาน ธัญรับปากว่าจะชนะเพื่อช่วยหลิน หลินดีใจมาก เผลอกอดธัญโดยที่ไม่รู้ว่าโปรดมาเห็นเข้าพอดี ธัญท้าฟ้าโปรดชก ถ้าใครแพ้จะต้องเลิกยุ่งเกี่ยวกับหลิน ขณะที่ธัญกำลังจะล้มโปรดได้ แต่บังเอิญว่าเฮียหวังมาห้ามไว้พอดี ครูช้างรับบทโดยสามารถ พยัคฆ์อรุณ ได้บอกกับธัญว่าธงซึ่งรับบทโดยแอนท์ วัชรชัย เคยล้มมวย จากแววตานักสู้ ครูช้างขอเป็นครูมวยให้กับธัญ ติดตามรับชมความสนุกสนานของละครเรื่อง นับ8 ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus